ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ English Around You ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธินสนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ English Around You ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้พบกับดิฉันพุทธนาถสวัสดิ์โยธิน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้รายการ English Around You ของเรานะคะ มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมาฝากนะคะ จะเป็นเรื่องของการใช้ may และ might นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาติดตามรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับคำว่า may หรือ might นี้นะคะ จะมีความหมายว่าอาจจะค่ะ ซึ่งทั้งสองคำนี้นะคะ เป็นกริยาช่วยประเภทหนึ่ง เรียกว่า modal verb นะคะ หรือ auxiliary verb ค่ะ โดยจะมีโครงสร้างดังนี้นะคะ may หรือ might นะคะ ตามด้วย verb infinitive นะคะ หรือกริยาแท้ที่ยังไม่ได้ผันค่ะ หลักการใช้คำว่า may หรือ might แบบแรกนะคะ ใช้แสดงความเป็นไปได้ว่าบางสิ่งอาจเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างประโยคเช่น It might rain later อีกหนึ่งครั้งค่ะ It might rain later แปลว่าฝนอาจจะตกในภายหลัง อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ She may be late because of the public transport strike. อีกหนึ่งครั้งค่ะ She may be late because of the public transport strike. แปลว่าหล่อนอาจจะมาสาย เนื่องจากการนัดหยุดงานประท้วงของระบบขนส่งสาธารณะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของการให้การอนุญาตนะคะ เราจะใช้คำว่า may ได้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น You may leave the table once you have finished your meal. อีกหนึ่งครั้งค่ะ You may leave the table once you have finished your meal. แปลว่า คุณสามารถออกจากโต๊ะอาหารได้ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ตัวอย่างต่อมาค่ะ If you have finished the exam, you may leave the room. อีกหนึ่งครั้งนะคะ If you have finished the exam, you may leave the room. แปลว่า ถ้าคุณทำข้อสอบเสร็จแล้ว คุณสามารถออกจากห้องได้ สำหรับกรณีที่เราต้องการขออนุญาตนะคะ เราสามารถใช้คำว่า may หรือ might ได้ค่ะ ซึ่งจะสุภาพกว่าคำว่า can นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น May I sit next to you? อีกหนึ่งครั้งค่ะ May I sit next to you? แปลว่า ฉันขอนั่งข้างๆคุณได้ไหมคะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ May I borrow your pen? อีกหนึ่งครั้งค่ะ May I borrow your pen? แปลว่า ฉันขอยืมปากกาของคุณได้ไหมคะ โดยหลักแล้วนะคะ เราสามารถใช้คำว่า might ได้ค่ะ แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไรนัก ตัวอย่างประโยคเช่น Might we ask you a question? อีกหนึ่งครั้งค่ะ Might we ask you a question? แปลว่า พวกเราขอถามคุณหน่อยได้ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการใช้พูดถึงการคาดเดาเหตุการณ์ในเวลาอดีตนะคะ เราจะใช้โครงสร้าง may might นะคะ ตามด้วย have แล้วก็ตามด้วย verb past participle ค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น He is late. I think he may have missed his plane. อีกหนึ่งครั้งค่ะ He is late. I think he may have missed his plane. แปลว่า เขามาสาย ฉันคิดว่าเขาอาจจะตกเครื่อง ส่วนในกรณีที่เราต้องการแสดงความปรารถนานะคะ เราก็ใช้ may ได้เช่นกันค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น May all your wishes come true. อีกหนึ่งครั้งค่ะ May all your wishes come true. แปลว่า ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ May the new year bring you love and happiness. อีกหนึ่งครั้งค่ะ May the new year bring you love and happiness. แปลว่า ขอให้ปีใหม่นำพาความรักและความสุขมาสู่คุณ โดยหลักแล้วนะคะคำว่า may กับคำว่า might เนี่ย มีความหมายไม่ต่างกันมากนัก แต่คำว่า might นะคะ มักจะใช้ในกรณีที่มีความเป็นไปได้น้อยกว่าค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น It may rain. It may rain. แปลว่าฝนอาจจะตก ซึ่งการใช้ may นะคะ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าโอกาสที่ฝนจะตกมีอยู่ 60-70% ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฝนมีโอกาสตกประมาณ 40% นะคะ เราสามารถใช้คำว่า might แทนได้ค่ะ ก็จะพูดไปว่า It might rain. It might rain. แปลว่าฝนอาจจะตก วิธีการใช้ might แบบต่อมานะคะ เราจะใช้คำว่า might ก็ได้นะคะ ซึ่งคำว่า might นั้นเป็นรูปอดีตของคำว่า may ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ในการบอกเล่าแบบอดีตค่ะ ตัวอย่างก็คือ He asked if he might borrow the car. อีกหนึ่งครั้งค่ะ He asked if he might borrow the car. แปลว่า เขาถามว่าเขาจะขอยืมรถได้ไหม ส่วนรูปปฏิเสธของคำว่า may และ might นะคะ ก็คือ may not นะคะ หรือ might not โดยมีความหมายว่าไม่อนุญาตให้กระทำสิ่งนั้น ตัวอย่างประโยคเช่น Students may not wear jeans. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Students may not wear jeans. แปลว่า นักเรียนไม่ได้รับอนุญาตให้สวมกางเกงยีนส์ ตัวอย่างต่อมาค่ะ You may not borrow the car until you can be more careful with it. อีกหนึ่งครั้งนะคะ You may not borrow the car until you can be more careful with it. แปลว่า คุณไม่สามารถยืมรถได้ จนกว่าคุณจะระมัดระวังให้มากขึ้น นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้ may have และ might have เพื่อคาดเดาเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตได้ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างการใช้กันนะคะ ตัวอย่างแรก I haven't received your letter. It may have got lost in the post.
อีกหนึ่งครั้งนะคะ I haven't received your letter. It may have got lost in the post. แปลว่าฉันยังไม่ได้รับจดหมายของคุณ มันอาจจะหายไปกับไปรษณีย์ก็ได้ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ It's 10 o'clock. They might have arrived by now. อีกหนึ่งครั้งค่ะ It's 10 o'clock. They might have arrived by now. แปลว่า ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้ว พวกเขาอาจจะมาถึงแล้วก็ได้ ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.medium.com ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังได้พักฟังเพลงเพราะๆต่อจากทางสถานี แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงสุดท้ายของรายการ English Around You ติดตามรับฟังกันให้ได้นะคะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ English Around You อีกแล้วนะคะ ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ในช่วงที่ 2 ของรายการ English Around You นะคะ เรานำเรื่องราวของการใช้คำว่า must นะคะ และคำว่า have to นะคะ have to มาฝากคุณผู้ฟังค่ะ คำว่า must นะคะ must must เป็นหนึ่งใน modal verb ค่ะ ซึ่งจะมีความหมายว่าต้องกระทำสิ่งสิ่งนั้น โดยรูปปฏิเสธของคำว่า must นะคะ ก็คือ mustn't mustn't มีความหมายว่าต้องไม่ทำสิ่งนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ You can wear what you like, but you must look neat and tidy. อีกหนึ่งครั้งค่ะ You can wear what you like, but you must look neat and tidy. แปลว่า คุณจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ที่คุณชอบ แต่คุณจะต้องดูเรียบร้อยและเป็นระเบียบ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ I'm sorry, but you mustn't make a noise in here. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I'm sorry, but you mustn't make a noise in here. แปลว่า ขอโทษนะคะ คุณจะต้องไม่ส่งเสียงดังที่นี่ คำว่า must นะคะ ใช้กับภาระหน้าที่ที่ต้องกระทำในเชิงส่วนตัวที่จะต้องทำค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I must stop smoking. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I must stop smoking. แปลว่า ฉันต้องเลิกสูบบุหรี่ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ You must visit us soon. อีกหนึ่งครั้งค่ะ You must visit us soon. แปลว่า คุณต้องมาเยี่ยมพวกเราเร็วๆนี้นะ หลักการใช้คำว่า must หรือ have to ในข้อต่อมานะคะ ใช้เพื่อแสดงความคิดเห็นที่จำเป็น หรือแนะนำให้ใครปฏิบัติตาม ตัวอย่างประโยคเช่น I haven't spoken to Sue for ages. I must phone her. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I haven't spoken to Sue for ages. I must phone her. แปลว่า ฉันไม่ได้คุยเรื่องฟ้องร้องค่าเสียหายมานานแล้ว ฉันต้องโทรหาหล่อน หรือเราอยากจะใช้ have to แทนประโยคเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะ ก็จะพูดใหม่ว่า I haven't spoken to Sue for ages. I have to phone her. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I haven't spoken to Sue for ages. I have to phone her. ความหมายนะคะก็จะแปลเหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งจะแปลว่า ฉันไม่ได้คุยเรื่องฟ้องร้องค่าเสียหายมานานแล้ว ฉันต้องโทรหาหล่อน สำหรับคำว่า must นะคะ เราสามารถใช้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ในห้วงเวลาปัจจุบันนะคะ หรืออนาคตก็ได้ค่ะ และถ้าเป็นอดีตนะคะ เราจะใช้ had to had to ตัวอย่างนะคะ ถ้าเล่าเรื่องราวในปัจจุบัน จะพูดว่า I must go now. I must go now. แปลว่าฉันต้องไปแล้วล่ะ ส่วนตัวอย่างการใช้ must นะคะ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น I must call my mother tomorrow. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I must call my mother tomorrow. แปลว่า ฉันต้องโทรหาแม่วันพรุ่งนี้ ในส่วนของรูปปฏิเสธของคำว่า must บ้างนะคะ เราจะใช้ mustn't หรือ must not ซึ่งจะให้ความหมายว่า ห้ามกระทำสิ่งนั้น หรือไม่อนุญาตให้กระทำ โดยสามารถใช้ได้ทั้งในกรณีที่เป็นความเห็น หรือความรู้สึก และในกรณีที่เป็นกฎ หรือข้อบังคับค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I mustn't eat so much sugar อีกหนึ่งครั้งค่ะ I mustn't eat so much sugar แปลว่า ฉันต้องไม่ทานน้ำตาลมากเกินไป อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ Policemen must not drink on duty อีกหนึ่งครั้งค่ะ Policemen must not drink on duty แปลว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจห้ามดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่ must not นะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งปัจจุบันและอนาคตค่ะ เดี๋ยวมาดูการบอกเล่าเรื่องราวแบบปัจจุบันโดยการใช้ must not กันก่อนนะคะ Visitors must not smoke อีกหนึ่งครั้งค่ะ Visitors must not smoke แปลว่า ผู้เข้าชมจะต้องไม่สูบบุหรี่ ส่วนตัวอย่างการใช้ must not นะคะ บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเกิดในอนาคตนะคะ ก็คือ I mustn't forget Tara's birthday อีกหนึ่งครั้งค่ะ I mustn't forget Tara's birthday แปลว่า ฉันต้องไม่ลืมวันเกิดของทาร่า แล้วถ้าอยากจะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตนะคะ เราจะเลือกใช้กริยาตัวอื่นกันค่ะ โดยจะไม่ใช้ must ในรูปอดีตค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น We were not allowed to enter อีกหนึ่งครั้งค่ะ We were not allowed to enter แปลว่า เราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ I couldn't park outside the shop อีกหนึ่งครั้งค่ะ I couldn't park outside the shop แปลว่า ฉันไม่สามารถจอดรถนอกร้านได้สำหรับการใช้คำว่า have to นะคะ have to ใช้ในกรณีที่โดนบังคับให้ต้องทำหรือปฏิบัติตาม ไม่ได้เป็นความคิดเห็นค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Jane has to travel a lot for her work อีกหนึ่งครั้งค่ะ Jane has to travel a lot for her work แปลว่า เจนต้องเดินทางบ่อยมากเพื่อทำงานของหล่อน อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ In France, you have to drive on the right. อีกหนึ่งครั้งค่ะ In France, you have to drive on the right. แปลว่า ในประเทศฝรั่งเศส คุณต้องขับรถชิดขวา สำหรับรูปประโยคปฏิเสธของการใช้ have to นะคะ เราจะมีการใช้ verb do does did เข้ามาช่วยค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Why did you have to leave early? อีกหนึ่งครั้งค่ะ Why did you have to leave early? แปลว่า ทำไมคุณต้องออกไปเร็วล่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ What do I have to do to get a new driving license? อีกหนึ่งครั้งค่ะ What do I have to do to get a new driving license? แปลว่า ฉันต้องทำอย่างไรเพื่อขอใบอนุญาตขับขี่ใหม่ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ Richard doesn't have to work Sunday. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Richard doesn't have to work Sunday. แปลว่า ริชาร์ดไม่ต้องทำงานวันอาทิตย์ ส่วนคำว่า don't have to นะคะ มีความหมายว่า ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนั้น แต่ถ้าจะทำก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีความหมายที่แตกต่างจากคำว่า mustn't เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบความหมายของทั้งสองประโยคดูนะคะ ประโยคแรกค่ะ You must keep this a secret. You mustn't tell anyone. อีกหนึ่งครั้งค่ะ You must keep this a secret. You mustn't tell anyone. แปลว่า คุณต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ห้ามบอกใครเป็นอันขาด กับอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ I don't have to be at the meeting, but I think I will go anyway. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I don't have to be at the meeting, but I think I will go anyway. แปลว่า ฉันไม่ต้องไปประชุมก็ได้ แต่ฉันคิดว่าฉันจะไปอยู่ดี ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.medium.com ค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับรายการ English Around You ได้ใหม่ในครั้งหน้า ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ดิฉันพุทธนาถ สวัสดิ์โยธิน พร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในวันนี้ค่ะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ